กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคน สู่มองสู่บอนพอๆกับซ่องครูอำอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยห่างหายไปหลายมื้อหลายวัน หลายอาทิตย์หลายเดือนแล้วพี่น้องเอ๋ย หากมาพบหน้าพ่อตาอีกอยู่สวนมันบัดนี้พี่น้องเอ๋ย หากเลิกละเลิกการ วันนี้เฮาก็สิได้ตัดลำมันพี่น้อง ตัดลำมันฮะ ลำบักใหญ่เงาบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นะ สูงขนาดเลย นะ จักสี่จักเม็ด แต่ละอันแต่ละต้น สิได้ตัดลำแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ย จึงกลนตามหลัง สูงขนาด บางต้นก็ลำใหญ่บางต้นก็ลำบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เนาะ สิเกียมก้นกันแล้วแต่เฮาสิตัดลำมันนี่ก่อนเนาะ มีก็ ก็มีพันเตี้ยแล้วก็มีพันสูง เนาะ บ่ฮู้ว่า ตัวใดสิได้หัว ใหญ่หัวงามเนาะ มีแต่ติดตามรับชมตอนต่อไปพี่น้องเอ๋ย ลมละนือละเนิด <laughs> เนาะวางพายุเข้า วางเดือนหลังหันเนาะ แต่ลม การลมหันเฮาปักตื้นพี่น้องเอ๋ย มันก็เลยลม สูง มีลำใหญ่ลำน้อยสับปนกันไปพี่น้องเอ๋ย เฮายังบ่ทันได้เลาะทั่ว จักเป็นจังได ห่างหายไปหลายมื้อหลายวันก็อยู่ไร่อยู่นาพี่แหละพี่น้องเอ๋ยอยู่สวน ออกมานอนอยู่สวนเนาะ ก้มไปในบ่อนไต่เขิบก็ได้ ลำนะพี่น้องเอ๋ย ลำใหญ่ ลำนี่แห้งใหญ่ กว่าแขน ลำก็ได้ ลำใหญ่ลำเตพี่น้องเอ้ย เนาะ สูงผู้ เขาปลูกหมักถั่วนำ นี่อากาศร้อนพี่น้องเอ๋ย สิได้ตัดลำมัน เนาะ เขาก็เลยเลาะ สวนมันก่อนพี่น้องเอ๋ย พอบ่ได้ แต่เขิบ พอบ่ได้ตัด ดักเถื่อ มีแต่ขุดขวัดแล้วก็ไปต้มหวาน นะ ต้มหวานกิน ก็แซ่บพี่น้องเลย มันจะต่างกับมันต้น เพราะว่า มันต้น มันจะออกแบบรสชาติมันมัน ฮมกกัน สิออกเมื่อละพี่น้องเอ้ยทางเทียงพุ่นละเขาจะไปตัดทางเทียงพุ่นก่อนเพราะว่า เขาสิปลูก ผักปลูกหญ้านำ ทางนี้บ่จะงามไปได้ทางนี้ คือพี่ พี่นะอีลิอีลอเลยพี่นะ แล้วนึ่งแล้วนึ่ง ปลูกไม้ มันสูงเลย มันโง่ย บางคนถามว่า ความไปซ้าย อยู่หน้าพี่พี่น้องเอ๋ยเนาะ บางมือกะ บ่มีฮอตแบต ฝากแบตใส่ไฟโซลาร์เซลล์อยู่แต่ว่ามันนั่นเขา ใบก็ยังบ่หลายปานใดเนาะ ทางนี้น่ะบ่งาม แล้วก็มันเป็นพันธุ์เตี้ย เป็นพันธุ์เตี้ยทางนี้ เขาก็สิย่างสิไวๆแน่เนาะ เพราะว่า สิได้ไป ตัดทาง หน้า คนใดอยากได้ลำพี่น้องเอ้ยก็ติดตาม ได้พี่น้องเอ้ย คนใดอยากได้ลำอยากได้หัว ราคากับโบแพงดอกพี่น้องเอ้ย หัวใหญ่ลำงาม สั่งกันเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย ลำเฮาก็ขายหัวเฮาก็ขาย เนาะ ลำเฮาก็ขายลำละบาท จุเก่าพี่น้องก็คือแต่ละปีคือแต่เฮาซื้อหั่นแหละ แต่ว่า เฮาก็สิมีแถมนำพี่น้องเอ้ยเนาะ แถมแถม ซื้อหลายแถมหลายซื้อหน่อยแถมหลายพี่น้องเอ้ย เนาะ มีแต่ลำงามๆ องุ่นไปใส่ลูก องุ่นสิไปใส่ แต่เขิบ หืม องุ่นสิไปใส่ลูก ไปใส่ไปทางพุ่นนะ มานะแม่นี่นะ มานะแม่เห็นหยังพุ่นแม่ก็สิเมื่อคือกันลูก ไปเมื่อลูกเมื่อ แต่เคยมาอยู่มาเนี่ย เมื่อลูก นั่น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  ไปเมื่อไปสบายดีป้าลุงลูก สบายดีพ่อแม่ดูลูก สบายดีไหมลูก ไปลูกสบายดีได้ไหม เอา ไปดีได้ไหมลูกไปยัง งุนมาแต่โรงเรียนนี่ค่ะ
มันไป มาแต่ห้องเรียน
งุนมาแต่โรงเรียนสบายดีนะแม่อีหล่ะไปโรงเรียนน่ะ
อยากมือเพื่อนเมื่อฉัน
อยากมาเฮือนเอาเมื่อกับเมื่อไปยัง
หัวหัวหัว หัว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 
เฮือนเมื่อซาน โอ้โอ้โอ้เลย แล้วบางสูตรให้ฟังได้ลูก ของชีเป็นสาว เอ บี ซี ดังๆหน่อยกว่า อันนี้มา ที ยู วี เลยยัง
B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know the A B C. และใครบอกเราจังหวัดดี
เบิดแล้ว
เรา
เบิดแล้ว one two three
One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen nineteen six seventy nine
อืม seventy nine <laughs> อ่า
ก็ไก่ไว้ขันก็ไข่ไรเอาเอาคุยไถเล่า ไข่เกี้ยนจะดอกอะไรอ่ะวันนี้
มา ข้างนี้นี่เฮาสิตัดข้างนี้เลยเนาะพี่น้อง เฮาสิตัดข้างนี้ อันนี้ก็บอนค้างเป็ดเฮาเนาะ เป็ดเฮาเนาะ เอาเป็ดออกมาย่างไก่พี่น้องเอ้ย หัวกันยังไม่ทันได้อันนั้นดอกอันนี้นะ องุ่นควัดลิ้นอะไรนะ องุ่นควัด แบบบอลเพิ่นมาเกลือเป็ดแล้วเพิ่นก็ควัด อาจจะลืมพี่น้องเอ้ยเนาะคนใดสนใจลำมันก็ติดต่อมาได้พี่น้องเอ้ย อยู่ที่เบอร์เก้าห้าห้าหกห้าหนึ่งห้าห้าหรือว่าเฟซน้องอ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่ ทุกทุกคู่ทุกทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูอัมพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อครูอัมนอนอยู่เทียงนาพี่น้องเอ้ยมานี่ เนาะ ออกมานอนเทียงนาได้สองอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี